นิยายเรื่องเขยมังกร บทที่ สามถึงสี่ กูถามมึงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อภรรยา คุณเป็นคนทำใช่ไหม เฉนเฟิงคำราม เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าตระกูลเฉินจะคลั่งถึงขนาดนี้ ใช้ชีวิตของซีเว่ยกัวคุกคาม เพื่อที่จะให้เขากลับไปยังตระกูลเฉิน นายน้อย คุณเป็นคนพูดเอง และข้าน้อยก็ไม่พูดอะไรเลย เฉินจงยิ้มเล็กน้อย และพูด เชี่ย เฉนเฟิงพูดกระแทกกำแพงอย่างหนัก แม้ว่าเขาอยากจะฆ่าเฉินจง แต่เฉนเฟิงก็เข้าใจดีว่า ในเวลานี้ คนที่สามารถช่วยสีเว่ยก็ได้ และมีเพียงเฉินจงเท่านั้น หากไม่มีเฉินจง แม้ว่าเขาจะหาเงินได้ห้าล้าน ทางโรงพยาบาลก็จะไม่ช่วยสีเว่ยกัวเลย ยิ่งไปกว่านั้น เขาก็หาเงินห้าล้านไม่ได้หรอก นี่คือแผนชั่วร้ายอย่างเห็นได้ชัด แต่เฉนเฟิงก็ต้องกระโดดเข้าไป แม้ตระกูลเฉินใช้ความพยายามใดๆสำหรับเขา เขาก็ยอมรับได้ แต่เขาไม่ยอมให้ครอบครัวของเซี่ยเมิ่งเหยาต้องเจ็บปวด นายน้อย ตัดสินใจเร็วๆนะ ท่านเสี่ยอดทนได้ไม่นานแล้ว ผู้เฒ่าเฉินจงแสดงรอยยิ้มอันสงบสุขบนใบหน้าของเขา ตั้งแต่แรกเริ่มเขาก็กระเฉนเฟิงไว้แล้ว เพราะจุดอ่อนของเฉนเฟิงชัดเจนเกินไป นั่นคือเซี่ยเมิ่งเหยา เมื่อเซี่ยเมิ่งเหยาประสบอันตราย เฉนเฟิงก็จะเสียสติทันที ถ้าเฉนเฟิงเฝ้าดูเสี่ยเว่ยกัวตายไปในวันนี้ งั้นความสัมพันธ์ของเขากับเซี่ยเมิ่งเหยานั้นก็จะสิ้นสุดลงทันที เฉินจงมั่นใจว่าเฉนเฟิงจะไม่เลือกทางโง่ๆแบบนี้หรอก เฉนเฟิงยิ้มอย่างน่าสังเวช และต้องบอกว่าเฉินจงคิดถูกที่จะเดิมพันครั้งนี้ แม้ว่าจะไม่มีเซี่ยเมิ่งเหยาอยู่ เขาก็จะไม่ปล่อยให้เสี่ยเว่ยกัวตาย เพราะเสี่ยเว่ยกัวเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ช่วยคน น้ำเสียงของเฉนเฟิงเย็นชาจนน่ากลัว เขาตัดสินใจแล้วถ้าพ่อของผมเป็นอะไรในครั้งนี้ ผมจะเอาชีวิตคนในครอบครัวเฉินทั้งหมดมาสังเวยชีวิตให้กับเขาด้วย นายน้อย ตั้งแต่คุณเกิดมา เลือดอันสูงส่งของตระกูลเฉินก็ได้ไหลเวียนผ่านร่างกายของคุณ ตอนนี้คุณได้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่สุดแล้ว เชื่อข้าน้อยเถอะ สิ่งที่ตระกูลเฉินจะสามารถมอบให้คุณนั้น ไม่ใช่มีแค่เพียงทรัพย์สินหลายล้านล้านเท่านั้น เฉินจงไม่สนใจคำขู่ของเฉนเฟิงเลย ในคำพูดของเขาเผยให้เห็นถึงความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ตระกูลเฉินนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะตระกูลที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งในเมืองหลวง แต่ไม่ใช่แค่ความร่ำรวยเพียงอย่างเดียว พลังงานที่แท้จริงของตระกูลเฉินนั้น ชาวโลกไม่สามารถจินตนาการได้เลย ฉลาดเหรอ เฉนเฟิงกัดฟัน ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง คนดีมักจะถูกกลั่นแกล้งเสมอ และเขายอมถอยหลังครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่ได้กลับมาคือ ตระกูลเฉินโจมตีเข้ามาเรื่อยๆทุกคนในตระกูลเฉินเห็นว่าตัวเองเหมือนดังสุนัขตัวหนึ่ง จะเรียกไปเรียกมาก็ได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าสุนัขจะกัดคนหากมันจนตรอกขึ้นมา ในตอนนี้เฉนเฟิงตัดสินใจจากก้นบึ้งของหัวใจ ว่าตั้งแต่วันนี้นี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ยอมถอยหลังแม้แต่ครึ่งก้าวระหว่างเขากับตระกูลเฉินจะไม่ยอมจบอย่างง่ายๆแน่นอนเขาจะทำให้เฉินเจิ้นหนานชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองทำไว้ตระกูลเฉินนี่คือพวกคุณบังคับผมเองเฉินจงไม่รู้ว่าเฉินเฟิงคิดอะไรอยู่เขาหยิบสัญญาที่เตรียมไว้เมื่อนานมาแล้วยิ้มให้เฉินเฟิงและพูดว่านายน้อยนี่เป็นของขวัญที่นายท่านเตรียมไว้ให้คุณตราบใดที่คุณเซ็นสัญญานี้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของครอบครัวเฉินของเราในช้างโจวก็จะตกเป็นของคุณทั้งหมดเฉินเฟิงหันมองเฉินจงอย่างเย็นชากล่าวว่ามีทั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และขนาดเล็กอสังหาริมทรัพย์การจัดเลี้ยงการสื่อสารความบันเทิงและอินเทอร์เน็ตตามสัญญาเกือบทุกชีวิตมีส่วนเกี่ยวข้องคาดว่าน่าจะมีมูลค่าหลายหมื่นล้านนับเป็นครั้งแรกที่เฉินเฟิงรู้ว่าตระกูลเฉินอันดับหนึ่งในเมืองหลวงนั้นน่ากลัวมากเพียงใดแค่ธุรกิจในเมืองช้างโจวเพียงแห่งเดียวก็มีมูลค่ารวมกันเป็นหมื่นล้านแล้วหากธุรกิจในประเทศจีนทั้งหมดรวมรวมกันแล้วต้องรู้ว่ากุอิซื่อเป็นกองกำลังหลักของตระกูลเฉินเฉินเจิ้นหนานเคยใช้เงินมากกว่า สามหมื่น ล้านเพื่อซื้อเกาะเล็กๆในต่างประเทศที่ใช้เป็นฐานฝึกอบรมกุอิซื่อโดยเฉพาะจากนั้นก็ตามหาเด็กเล็กที่มีรากเหง้าที่ดีจากทั่วโลกและปลูกฝังพวกเขาตั้งแต่อายุยังน้อยเด็กเล็กทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนที่โหดร้ายแบบนรกผู้สอนของพวกเขาไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปการต่อสู้ในปัจจุบันก็เป็นราชาแห่งนักฆ่ามีคนหลายพันคนที่เข้าค่ายฝึกกุอิซื่อทุกปีแต่สุดท้ายมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นกุอิซื่อได้สามารถจินตนาการออกได้ว่ากุอิซื่อที่ฝึกฝนโดยตระกูลเฉินนั้นน่ากลัวเพียงใดสิ่งที่เรียกว่าราชาทหารและนักฆ่าชั้นนำที่คนทั้งโลกรู้จักกันดีนั้นเป็นเพียงเรื่องตลกต่อหน้ากุอิซื่อเท่านั้นเฉินเจิ้นหนานส่งกุอิซื่อมาปกป้องเฉินเฟิงโดยที่เฉินจงไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยเฉินจงรู้ดีว่าแม้แต่ลูกชายของเฉินเจิ้นหนานก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองจากกุอิซื่อแต่เฉินเฟิงก็มีสิทธิ์เฉินจงประหลาดใจเขารู้ว่าบนร่างกายของเฉินเฟิงต้องมีความลับบางอย่างที่ผู้คนไม่รู้อย่างแน่นอนความลับนี้สำคัญกว่าทรัพย์สินล้านล้านของตระกูลเฉินถึงสิบเท่าร้อยเท่าหลังจากที่เฉินจงจัดการการผ่าตัดของซีเว่ยกัวก็เสร็จสมบูรณ์โดยไม่มีความเสี่ยงใดๆเมื่อเห็นว่าซีเว่ยกัวไม่มีอะไรผิดปกติแล้วเฉินเฟิงจึงออกไปซื้ออาหารเช้าสองชุดหลินหลันและเซี่ยเมิ่งเหยาเฝ้าอยู่ในห้องผู้ป่วยทั้งคืนและตอนนี้พวกเขาน่าจะหิวแล้วแน่ๆเฉินเฟิงนำอาหารเช้ามาถึงประตูห้องของผู้ป่วยและกำลังจะผลักประตูเขาก็ได้ยินเสียงของหลินหลันออกมาจากห้องผู้ป่วยเมิ่งเหยาหลังจากที่พ่อคุณฟื้นในครั้งนี้คุณก็อย่ากับเฉินเฟิงเถอะแม่ ฉันเคยพูดมาหลายคอรอไม้หันอากาศไม้หันอากาศงอแล้วนี่คะว่าจะไม่จะหย่ากับเฉินเฟิงเซี่ยเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเสียงของเธอเหนื่อยล้าเล็กน้อยครั้งนี้ยังไงก็ต้องหย่าหลินหลันแข็งกร้าวและน้ำเสียงของเธอหนักแน่นมากเมิ่งเหยาเรื่องอื่นแม่สามารถฟังคุณได้หมดแต่เรื่องนี้ไม่มีทางคราวนี้ถ้าคุณไม่หย่ากับเฉินเฟิงจากนี้ไปฉันจะถือว่าฉันไม่เคยมีลูกสาวอย่างแกเซี่ยเมิ่งเหยาจ้องมองหลินหลันอย่างว่างเปล่าเข้าใจอย่างชัดเจนว่าครั้งนี้แม่จริงจังมากก่อนหน้านี้หลินหลันก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าให้เธอกับเฉินเฟิงหย่ากันแต่ทุกครั้งที่เธอส่ายหัวหลินหลันก็จะยอมแพ้แต่ครั้งนี้ท่าทีของหลินหลันแข็งกร้าวอย่างน่าประหลาดใจเมิ่งเหยาไม่ใช่ว่าแม่อยากจะทำลายพวกแกอย่างโหดร้ายแต่พวกแกไม่เหมาะสมกันจริงๆและเฉินเฟิงก็ไม่คู่ควรกับแกเลยฉันมองออกตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาในครอบครัวของเราก่อนหน้านี้ถ้าพ่อของแกไม่สัญญากับฉันว่าเฉินเฟิงจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตฉันก็จะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของพวกแกถึงจะตีฉันให้ตายก็ตามตอนนี้สามปีผ่านไปแล้วแกก็ลองคิดด้วยตัวเองดูสิว่าเฉินเฟิงได้ทำสิ่งที่ดีแล้วหรือไม่ถึงตอนนี้เขายังคงเป็นคนส่งอาหารและเขาได้รับเงินเดือนตายตัว หกถึงเจ็ดพัน หยวนต่อเดือนหรือว่าแกจะใช้ชั่วชีวิตอยู่กับผู้ชายแบบนี้เหรอเฉินเฟิงยืนอยู่นอกประตูด้วยสีหน้าสงบสิ่งที่หลินหลันพูดนั้นเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดในช่วงสามปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ทำสิ่งที่ดีงามและไม่เคยได้ให้ความสุขแก่เซี่ยเมิ่งเหยาเลยตอนนี้มันถึงเวลาที่เซี่ยเมิ่งเหยาต้องตัดสินใจแล้วไม่ว่าเซี่ยเมิ่งเหยาจะตัดสินใจยังไงเขาก็จะยอมรับทั้งหมดแม้ว่าจะเป็นการหย่ากันก็ตามครั้งนี้เขาจะจากไปอย่างมีความสุขบทที่สี่จะไม่มีวันทำให้เธอเสียใจแน่นอนเซี่ยเมิ่งเหยากัดริมฝีปากซีดของเธอดวงตาที่สวยงามของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเธอรู้ว่าแม่ของเธอพูดถูกเฉินเฟิงก็ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆและสติก็บอกเธอว่าเธอควรจะจากเฉินเฟิงไปนานแล้วแต่ทุกครั้งที่นึกถึงสายตาที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรักเมื่อเฉินเฟิงหันมองเธอหัวใจของเซี่ยเมิ่งเหยาก็อ่อนลงอย่างไม่สามารถช่วยอะไรได้ใช่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยแต่ผู้ชายคนนี้ทำเพื่อเธอเพียงแค่คำว่าไม่สบายกระเพาะคำเดียวโดยไม่ได้ตั้งใจและตื่นเช้ามาต้มโจ๊กให้เธอกินทุกวันเป็นเวลาสามปีไม่เคยหยุดชายคนนี้ไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่เป็นเวลาสามปีไม่ว่าจะลมหรือฝนเขาจะไปรับเธอไปและกลับจากที่ทำงานทุกวันและเฝ้าดูเธอเข้าบริษัทอย่างปลอดภัยก่อนจากไปในสามปีผู้ชายคนนี้ทำเพื่อเธอมามากเกินไป ก่อนที่เธอจะรู้ตัวบนใบหน้าสวยของเซี่ยเมิ่งเหยาก็เต็มไปด้วยน้ำตาเมิ่งเหยาไม่ใช่ว่าเธอตกหลุมรักเฉินเฟิงไปแล้วเหรอหลินหลันมองอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเห็นลูกสาวของเธอหน้าตาเช่นนี้นี่ยังเป็นลูกสาวของเธอที่มีความภาคภูมิใจเหมือนนกยูงอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ได้พูดเลยและเธอก็ร้องไห้หนักมากเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเมื่อมองไปที่เซี่ยเมิ่งเหยาที่ร้องไห้ดังสายฝนในดอกแพรหลินหลันก็รู้สึกเสียใจนี่คือสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเมื่อก่อนตอนเซี่ยเมิ่งเหยาและเฉินเฟิงแต่งงานกันเธอคัดค้านอย่างมากแต่เธอก็ไม่สามารถเอาชนะสามีเธอได้สุดท้ายก็ต้องยอมให้ทั้งสองเข้าด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามหลินหลันเข้าใจลูกสาวของตัวเองดีหญิงพยองมากกว่าตัวเองในตอนนั้นหลินหลันจึงมั่นใจมากเซี่ยเมิ่งเหยาจะไม่มีวันชอบคนไร้ประโยชน์อย่างเฉินเฟิงแน่นอนแค่ผ่านไปสองสามปีเซี่ยเมิ่งเหยาก็จะมองเห็นท่าแท้ของเฉินเฟิงโดยพื้นฐานแล้วเซี่ยเมิ่งเหยาก็จะจากเขาไปโดยที่เธอไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่คราวนี้เธอถูกตบหน้าไปแล้วลูกสาวของตัวเองไม่เพียงแต่ไม่ได้ออกจากคนไร้ประโยชน์คนนั้นแต่ดูเหมือนเธอจะตกหลุมรักคนไร้ประโยชน์คนนั้นไปแล้วเมิ่งเหยาแม่รู้ว่าเฉินเฟิงดีกับแกมากแต่แกก็ต้องเข้าใจว่าคนสองคนต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตและมีหลายสิ่งที่ต้องคำนึงถึงไม่สามารถมองเพียงว่าอีกครึ่งหนึ่งดีกับแกหรือเปล่าจากฐานะของแกแล้วสามารถหาผู้ชายที่ใจดีกับแกและมีเงินมากกว่านี้ได้แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันเชื่อมั่นในตัวเฉินเฟิงหลินหลันอยากจะเกลี้ยกล่อมอีกครั้งแต่ถูกเซี่ยเมิ่งเหยาขัดคำพูดในตอนนี้เซี่ยเมิ่งเหยาได้ยึดมั่นความคิดในใจของเธอไม่ว่าชายคนนี้จะไร้ประโยชน์เพียงใดเธอก็จะไม่จากไปอีกแล้วนี่คือชีวิตของเธอเฮ้อเมิ่งเหยาลูกจะเสียใจทีหลังนะหลินหลันถอนหายใจเมื่อเห็นการแสดงออกของเซี่ยเมิ่งเหยาหลินหลันก็เข้าใจแล้วว่าพูดมากแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์แล้วเสียใจทีหลังหรือไม่ไม่ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจแน่นอนอยู่นอกประตูเฉินเฟิงกำหมัดแน่นขึ้นฉันเชื่อมั่นในตัวเฉินเฟิงเขารอคำพูดประโยคนี้มาสามปีแล้วเมิ่งเหยาขอบคุณนะจากนี้ไปแม้ว่าโลกนี้จะทำให้คุณเสียใจผมเฉินเฟิงก็จะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจแน่นอนเฉินเฟิงหันหลังและเดินจากไปจากนี้ไปบนร่างกายของเขาก็มีภาระที่เพิ่มขึ้นอีกแล้วนั่นก็คือทำให้เซี่ยเมิ่งเหยากลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกเขาจะแสดงให้หลินหลันเห็นว่าคนไร้ประโยชน์ก็สามารถมอบความสุขให้กับผู้หญิงที่รักของเขาได้นายน้อยตอนนี้มีเวลาไหมเฉินเฟิงได้รับโทรศัพท์จากเฉินจงทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลมีอะไรเหรอเฉินเฟิงขมวดคิ้วเขาเคยบอกเฉินจงไว้เมื่อวานนี้แล้วถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอย่ากวนใจเขา เขาไม่อยากให้วันเวลาที่สงบสุขของเขาต้องพังทลายซึ่งอยู่บนยู่ฉวนซานนายน้อยถ้าคุณสะดวกสามารถมาดูได้เลยตอนนี้น้ำเสียงของเฉินจงเต็มไปด้วยความกรุณาหลังจากโทรหาเฉินเจิ้นหนานเมื่อคืนนี้เฉินจงก็รู้ว่าแม้เฉินเฟิงจะเป็นแค่ลูกนอกสมรสบ้านพักตากอากาศหรือเฉินเฟิงก็อยากจะปฏิเสธโดยจิตใต้สำนึกแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สินหลายหมื่นล้านแต่เขาก็ยังไม่อยากเปิดเผยต่อสาธารณะมากเกินไปเขาชอบที่จะทำตัวต่ำๆเขาอยากจะเป็นลูกเขยของตระกูลเสียมากกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในชางโจวแต่หลังจากได้ยินคำว่าอยู่ฉวนซานเฉินเฟิงก็เปลี่ยนใจทันทีเพราะเซี่ยเมิ่งเหยาเคยกล่าวไว้ว่าเธอชอบสภาพแวดล้อมของยู่ฉวนซานมากเมื่อหาเงินได้ในอนาคตจะซื้อบ้านในอยู่ฉวนซานแล้วตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อปีนภูเขาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นในเวลานั้นเฉินเฟิงไม่สามารถซื้อบ้านในอยู่ฉวนซานได้นับประสาอะไรจะซื้อบ้านเงินเดือนของเขาแม้แต่ห้องน้ำของยู่ฉวนซานก็ไม่สามารถซื้อได้เลยเนื่องจากอยู่ฉวนซานได้รับการหนุนจากภูเขาและสายน้ำทิวทัศน์จึงมีเสน่ห์มากและควบคู่ไปกับฮวงจุ้ยที่ยอดเยี่ยมบ้านบนภูเขาจึงมีราคาแพงที่สุดในช้างโจวทั้งหมดแม้แต่ที่อยู่อาศัยธรรมดาก็เริ่มต้นที่หนึ่งแสนต่อตารางเมตรนับประสาอะไรกับพื้นที่บ้านพักระดับไฮเอนด์สามารถกล่าวได้ว่าหากไม่มีตระกูลเฉินเฉินเฟิงจะไม่สามารถซื้อบ้านในอยู่ฉวนซานได้ตลอดชีวิตของเขาแต่หลังจากมีตระกูลเฉินเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นที่เฉินเฟิงจะริเริ่มซื้อบ้านเองเฉินจงได้วางบ้านพักที่ซื้อไว้ตรงหน้าเขาแล้วช่างมันก็แค่รับมันไว้เป็นของขวัญมอบให้แก่เซี่ยเมิ่งเหยาเฉินเฟิงถอนหายใจในใจของเขาแต่จะทำอย่างไรให้เซี่ยเมิ่งเหยายอมรับของขวัญนนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามตกลงเดี๋ยวผมจะไปหลังจากที่คิดแล้วเฉินเฟิงก็ตอบตกลงนายน้อยผมจะส่งรถไปรับคุณเดี๋ยวนี้ไม่ต้องผมจะไปเองเฉินเฟิงพูดเย่าฉวนซานอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลและอีกอย่างเขาก็ไม่อยากจะพยองเกินไปครับนายน้อยเฉินจงก็ไม่กล้าพูดอะไรมากนักเฉินเฟิงขี่จักรยานไฟฟ้าไปตามถนนไปยังยู่ฉวนซานในฐานะที่เป็นย่านที่ร่ำรวยที่มีชื่อเสียงในเมืองช้างโจวเย่าฉวนซานมีการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีแม้แต่ในบริเวณที่อยู่อาศัยธรรมดาบนครึ่งภูเขาก็มีป้อมยามติดติดกันเต็มไปหมดอาศัยอยู่ในสถานที่ดังกล่าวผู้อยู่อาศัยไม่ต้องกังวลกับปัญหาของตนเองเลยหลังจากมาถึงบริเวณบ้านพักบนยอดเขาเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดมากขึ้นหากมีเพียงคนร่ำรวยในเมืองช้างโจวเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยบนครึ่งภูเขางั้นผู้อยู่อาศัยในพื้นที่บ้านพักบนยอดเขานั้นไม่เพียงพอที่จะใช้คำว่าร่ำรวยมาอธิบายแล้วมีบ้านพักเพียงเก้าหลังเท่านั้นที่สร้างขึ้นอยู่บนยอดเขา ในบ้านพักทุกหลัง ผู้ที่อาศัยอยู่นั้น ซึ่งเป็นคนที่มีหน้ามีตาในเมืองช้างโจว หลี่จุนเฉิงผู้นำสูงสุดในเมืองช้างโจว และเซินหงชางชายที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองช้างโจว นี่คือสถานที่รวมตัวของชนชั้นสูงระดับแนวหน้าของเมืองช้างโจว เป็นไปได้ว่าถ้าอยากจะซื้อบ้านพักที่นี่ ต้องใช้กำลังเท่าไหร่ กลัวว่าเงินเพียงอย่างเดียวจะใช้ไม่ได้ แต่ต้องมีพลังอำนาจด้วย เฉินจงมีแรงพลังนี้โดยธรรมชาติ ในฐานะหัวหน้าผู้ดูแลของตระกูลเฉิน ผู้มั่งคั่งอันดับหนึ่งในเมืองหลวง เฉินจงแค่แสดงด้านที่ต่ำต้อยของเขาต่อหน้าเฉินเจิ้นหนาน และเฉินเฟิงเท่านั้น แต่อยู่ภายนอก ฐานะของเฉินจงไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้มีอำนาจระดับสูงบางคน และยิ่งไปกว่านั้น ยังไงแล้ว ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังเฉินจงก็คือตระกูลเฉิน ตระกูลเฉินที่สามารถปกครองกษัตริย์ในเมืองหลวงซึ่งมีขุนนางอยู่ทุกหนทุกแห่ง เฮ้ เจ้าเด็กนั่น หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทันทีที่เฉินเฟิงขี่มาถึงประตูบริเวณบ้านพัก ก็ถูกเสียงตะโกนสั่งให้หยุดทันที กลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในชุดเครื่องแบบสีดำ รวมตัวอยู่โดยรอบเขาในขณะนี้ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป